สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอโปรโมชั่นสุดคุ้มซื้อ1แถม1ค่ะซื้อเข็มขัด BOG รุ่น B-45 นะคะแถมฟรีเข็มขัด BOG รุ่น B-41 ค่ะทั้ง2รุ่นนี้นะคะขนาดความยาวของสายนะคะจะอยู่ที่120เซนติเมตรค่ะรองรับขนาดเอวได้สูงสุดถึง43นิ้วค่ะรุ่น B-45 นะคะจะเป็นแบบหัวเข็มนะคะตัวสายนะคะทำมาจากไนล่อนค่ะคุณภาพอย่างดีเลยนะคะอายุการใช้งานก็คือยาวนานมากๆเลยค่ะโดนน้ำได้แช่น้ำได้ไม่มีกลิ่นเหม็นอับเลยนะคะส่วนปลายสายนะคะก็เก็บขอบได้เป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ ตัวสายนะคะเราก็จะเจาะรูมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนหัวเข็มขัดนะคะทำมาจากโลหะอัลลอยค่ะแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะรุ่นนี้ไม่หักงอง่ายแล้วก็ไม่เป็นสนิมง่ายด้วยค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบหัวเข็มเลยนะคะล็อกแน่นมากๆเลยค่ะ ดีไซน์ก็สวยงามมากๆด้วยนะคะ รุ่น B-41 นะคะจะเป็นแบบหัวล็อกอัตโนมัติค่ะแล้วเราก็จะแถมฟรีที่ล็อกสายเข็มขัดได้ด้วยนะคะจะเป็นแบบยางยืดค่ะ ตัวสายนะคะก็ทำมาจากไนล่อนเช่นกันค่ะแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะใช้งานได้ยาวนานมากๆเลยค่ะปลายสายนะคะก็เก็บขอบได้เป็นอย่างดีเช่นกันค่ะ ไม่มีหลุดลุ่ยระหว่างในการใช้งานแน่นอนค่ะ ส่วนหัวเข็มขัดนะคะทำมาจากพลาสติกแข็งค่ะ แข็งแรงทนทานไม่แตกหักง่ายเลยนะคะรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบหัวล็อกอัตโนมัติเลยนะคะล็อกแน่นไม่มีหลุดระหว่างในการใช้งานแน่นอนค่ะ ดีไซน์ก็คือสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็คุ้มสุดๆเลยค่ะ สินค้าของเรานะคะมีรับประกันทุกชิ้นเลยค่ะหากมีข้อสงสัยนะคะสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดเลยค่ะเพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆจากทางร้านอย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเรานะคะหากสนใจกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะทางร้านเรายินดีให้บริการค่ะสวัสดีค่ะ